ผนังเบี้ยวไม่สวยเพราะไม่ได้ทำสิ่งนี้ก่อนฉาบ เคยสงสัยกันไหมคะว่า เวลาฉาบปูนที่ผนังช่างทำยังไงให้มุมผนังมุมวงกบประตูหน้าต่าง ฉาบแล้วได้ผนังที่เรียบสม่ำเสมอ เวลาที่ใส่วงกบประตูหน้าต่างออกมาแล้วเนี่ย ผนังไม่บิดเบี้ยว ขั้นตอนสำคัญนี้นะคะ เรียกว่าการจับเซี้ยมค่ะ เป็นขั้นตอนแรกก่อนทำการฉาบผนัง เป็นการเตรียมพื้นผิวผนังให้พร้อมก่อนทำงานฉาบ การจับเซี้ยมก็คือการกำหนดแนวการฉาบของผนังตามขอบตามมุมต่างๆนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้ฉาบเข้ามุมได้ง่าย เพราะได้กำหนดสันผนังไว้แล้วทำให้งานฉาบออกมาเรียบเนียนสม่ำเสมอกัน เลือกทำได้ด้วยทั้งการจับเซี้ยมด้วยเกรียงปาดปูนนะคะ หรือว่าจะเลือกใช้เซี้ยมสำเร็จรูปก็ได้เหมือนกัน การจับเซี้ยมไม่ยุ่งยากนะคะ ช่างก็จะใช้เอ็นขึงหาระดับที่ต้องการ จากนั้นก็ปาดปูนลงไป พอปูนหมาดก็แต่งผิวปูนให้ได้ระดับตามเอ็นที่ขึงไว้ ทิ้งปูนให้แห้งแล้ววันต่อมาก็จะทำการฉาบผนังค่ะ